มรมนันทนาการกีฬา หรือว่าคณะผู้นำเชียร์แห่งโรงเรียน Triam Udom ศึกษาค่ะ
อันเมื่อกี้ว่าปังแล้ว
ต้องบอกเลยว่าไลฟ์สัมภาษณ์ของเราสองคนเนี่ยปังไม่แพ้กัน
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกเลยนะของ Open House โรงเรียน Triam Udom ศึกษา
ใช่แล้วค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ จึงทำให้รูปแบบในการจัดเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อ่าที่บอกว่าเมื่อกี้ปังเนี่ย ดังนั้นน้องๆ คนไหนที่กำลังจะกดออกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหยุดก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราจะมีไลฟ์สัมภาษณ์สุดพิเศษมาให้น้องๆได้ดูกัน และถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่แบบดูคนเดียวอาจจะเหงา
ก็สามารถไปชวนเพื่อนๆ มาดูได้นะคะ แล้วก็แชร์ออกไปเนาะเว็บไซต์ openhouse dot triamudom dot ac dot th นั่นเองค่ะ
ค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนเนี่ยที่มาดูไลฟ์ของเราแล้ว อย่าลืมติดแฮชแท็ก Triam Udom Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด
และเตรียม โอ พี เอช สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเช็คอินเนาะหญิง
ใช่แล้วค่ะ โดยทั้งสองแฮชแท็กนี้เนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งคู่เลยนะคะ
อ่าแล้ววันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันคะ
อ่าอย่างที่หญิงบอกไปในตอนแรกว่าเราจะมีไลฟ์สัมภาษณ์นั่นเอง
อ่าเรามาสัมภาษณ์พูดถึงการแบบสายการเรียนเรามาสัมภาษณ์สายการเรียนเนาะงั้นมาพูดว่าสายการเรียนในโรงเรียน Triam Udom ศึกษาเนี่ยมีสายการเรียนอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ
ดีเลยค่ะ ก็สำหรับสายการเรียนของเรานะคะ มีอยู่ สาม สายหลักๆ ด้วยกัน คือวิทย์คณิตศิลป์คำนวณ แล้วก็ศิลป์ภาษาค่ะ
แล้วศิลป์ภาษานะคะน้องๆยังแบ่งอีกตั้ง หก ภาษาเลยค่ะหญิง
โอ้โห ถือว่าเยอะมากๆจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด หก ภาษาเนี่ยก็จะมีจีน เกาหลี ญี่ปุ่น เป็นภาษาฝั่งเอเชียค่ะ
ค่ะ และสำหรับภาษาฝั่งยุโรปเนี่ย ก็จะมีภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน แล้วก็สเปนค่ะ
ก็ถือว่ามีแบบตัวเลือกหลากหลายให้น้องๆเลือกเลยเนาะ แล้วแต่ละภาษาเนี่ยก็จะมีจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาพูดถึงเกี่ยวกับสายการเรียนที่เราเนี่ยจะมาสัมภาษณ์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นขอเป็นคำแบบง่ายๆแล้วกันนะหญิง เอาคำว่าสวัสดีดีกว่าค่ะ ขอสวัสดีของภาษานี้หน่อยค่ะ
อืม อ่าได้เลยค่ะ เขาสวัสดีว่าหนีห่าวหรือเปล่าคะ
หนีห่างมันจีนค่ะหญิง
อ๋อไม่ใช่ หรือว่าอันยอง
อันยอง อันยองนี่คือเกือบแล้วค่ะ อันยองมันเกาหลีค่ะหญิง
อ่ะอันนี้หญิงว่าใช่แน่ๆ
อ่าไหนลองลอง
คนนิจิวะ
อ่าคนนิจิวะเนี่ยถูกแล้วนะคะน้องๆ เพราะว่าคนนิจิวะเนี่ยถือว่าเป็นคำสวัสดีของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้เนี่ยน้องๆ ก็คงจะรู้กันแล้วนะคะว่าสายที่เราเนี่ยจะมาสัมภาษณ์กันก็คือ
สายสีญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ศิลป์ศิลป์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนเนี่ยที่อยากรู้เกี่ยวกับภาษาวัฒนธรรม หรือว่าตัวศิลป์ญี่ปุ่นเองเนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้เลย
ใช่แล้วพูดขนาดนี้น้องๆ ก็คงอยากจะเห็นหน้าพี่ๆทั้งสองคนแล้วค่ะหญิง
อ่ะแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะมาแบบเจอหน้าพี่ๆเขากัน มาพูดถึงประวัติแล้วก็ผลงานของเขากันก่อนดีกว่า
อ่าได้เลยค่ะ พี่คนแรกนะคะ หรือว่านางสาวปฏิตาบุญสิริพี่นานาเนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็มีประวัติที่โดดเด่นนะคะ นั่นก็คือพี่นานาเป็นนักแสดงของชมรม English Drama นะคะ แสดงละครเรื่อง Sincerely Yours นั่นเองค่ะ
ค่ะและสำหรับพี่ม ห้า ของเรานะคะ พี่ข้าวหอม นางสาวข้าวหอมทยารัศเสถียรเขาคนนี้เนี่ยเป็นถึงประธานสายศิลป์ญี่ปุ่นรุ่น ที ยู แปดสิบสอง เลยนะคะ และเขายังเป็นนักเรียนโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษทางด้านภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ
ค่ะแล้วพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยก็มาอยู่กับเราแล้วค่ะหญิง
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยให้พี่ๆแนะนำตัวกันเป็นภาษาญี่ปุ่นกันสักนิดนึงค่ะ
เริ่มที่พี่นานาละกันค่ะ
ค่ะはじめまして、นานาです。よろしくお願いします。สวัสดีค่ะ เราชื่อนานานะคะปฏิตาบุญสิริ เราเป็น ที ยู แปดสิบสาม ค่ะ สายการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ皆さんこんにちは私はข้าวหอมですสวัสดีค่ะ เราชื่อข้าวหอมนะคะ เป็น ที ยู แปดสิบสอง ค่ะ หรือว่าศิลป์ญี่ปุ่นรุ่นที่ ยี่สิบ ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าสำเนียงของพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยน่ารักกรุบกริบกันมากๆจริงๆเลย
ใช่ค่ะสำเนียงแบบเป๊ะปังมากน่ารักเหมือนหน้าตาพี่ๆทั้งสองคนเลยค่ะหญิง
ใช่แล้วค่ะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดคุยกับพี่ๆกันสักเล็กน้อยดีกว่า
ได้เลยค่ะอ่ะ ช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็เรียนออนไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็นเราสี่คนกับน้องๆทางบ้านหรือว่าเพื่อนๆทางบ้านเนาะก็อยากจะถามนิดนึงว่ารีวิวได้ไหมคะว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะเริ่มจากพี่ข้าวหอมกันละกันค่ะ
ค่ะ ก็เรียนออนไลน์นะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยค่ะ แต่ว่าก็การบ้านเยอะนิดนึงแต่ก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่พี่ข้าวหอมบอก คือมันแบบแปลกใหม่มากๆ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะคะ
ค่ะก็อย่างที่พี่ๆทั้งสองคนบอกไปนะคะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่ก็มีปัญหาบางแบบปัญหาบางอย่างตามมา
ใช่แล้วค่ะปะเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็คงจะมีงานเยอะเนาะมีอาจจะมีสอบย่อยเล็กๆน้อยๆทางออนไลน์เหมือนกันแต่ว่าบวกกับน้องๆต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาอีกค่ะหญิงโอ้โห
ใช่แล้วค่ะน้องๆเนี่ยก็จะรู้สึกกังวลกันอย่างมากเลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าน้องๆเนี่ยมาดูไลฟ์นี้ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยจะมาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำน้องๆกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ก็จะมาให้แบบทริคเล็กๆน้อยๆกับน้องๆในในการเตรียมอ่านหนังสือสอบเนาะจากประสบการณ์คนที่ผ่านมาแล้ว
อ่ะตอนนี้เนี่ยน้องๆก็คงอยากจะรู้เกี่ยวกับสายศิลป์สายศิลป์ญี่ปุ่นกันแล้วงั้นเรามาถามพี่ๆกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะงั้นเริ่มจากเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยกันก่อนดีกว่าค่ะอยากจะถามพี่นานาเนาะเพิ่งเข้ามาเป็น ที ยู แปดสาม ว่าเนี่ยศิลป์ญี่ปุ่นรับทั้งหมดกี่คนแล้วก็มีทั้งหมดกี่ห้องคะ
ค่ะ ก็บอกก่อนเลยเนอะว่าศิลป์ภาษาญี่ปุ่นของเราจะรับทั้งหมด สอง ห้องค่ะ แล้วก็จะรับทั้งหมดก็คือ แปดสิบ คนจะเป็นรอบทั่วไปคือ ห้าสิบห้า คน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกโควต้า พวกเงื่อนไขพิเศษต่างๆค่ะ
อ่าเมื่อกี้พี่นานามีพูดถึงเรื่องโควต้าเนาะหญิงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ปาก็ได้ข่าวมาว่าโควต้าของสายศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์ฝรั่งเศสแล้วก็ศิลป์เยอรมันเนี่ยจะมีความเหมือนกันแต่ว่าแตกต่างจากสายศิลป์อื่นค่ะบอกน้องๆได้ไหมคะว่าแตกต่างยังไง
ค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เป็นศิลป์ภาษาหนึ่งเนอะที่มีแบบสอบโควต้ารอบจังหวัดค่ะ
อ่า
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษของสายศิลป์ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยเอ่อพี่นานาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของสายศิลป์ญี่ปุ่นไปแล้ว ถ้าน้องๆอยากรู้เพิ่มเติมสามารถดูได้ทางไหนคะปูปลา
น้องๆก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ เตรียมอุดม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ
ค่ะหรือว่าใน Facebook Fanpage งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
อ่าแล้วงั้นเรามาถามพี่ข้าวหอมกันบ้างดีกว่าค่ะหญิง
ดีเลยค่ะ ก็จะถามพี่ข้าวหอมนิดนึงค่ะว่า เรามีแรงบันดาลใจอะไรหรือว่าเหตุการณ์อะไรไหมคะทำให้เราเลือกเข้าสายศิลป์ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะสำหรับเรานะคะที่เราเลือกเข้าเรียนสายการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรน่าสนใจหลาย ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือว่าวัฒนธรรมค่ะแล้วภาษาญี่ปุ่นเนี่ยพอเราเรียนจบออกไปแล้วเราสามารถเอาไปใช้ทำงานได้จริงด้วยเพราะว่าเป็นภาษาที่ใช้กันแพร่หลายในภูมิภาคของเราค่ะ
อ่าเหมือนที่พี่ข้าวหอมพูดเนาะว่าสายภาษาศิลป์ญี่ปุ่นเนี่ยก็แบบถือว่าไม่ไกลตัวเราเลยเนาะภาษาศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็แบบไกลมากๆแล้วก็อีกทั้งประเทศญี่ปุ่นยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราอีกด้วยค่ะหญิง
ใช่ค่ะ
อ่าพูดถึงญี่ปุ่นแล้วมาให้พี่นานาดีกว่ารีวิวดีกว่าว่าในสายญี่ปุ่นเนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้างคะแบบประมาณไหนเข้มข้นไหมคะ
ได้ค่ะก็สายการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเนอะก็จะมีแบบวิชาญี่ปุ่นแปดคาบต่อสัปดาห์ค่ะแล้วก็ของเราจะไม่มีพวกวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะค่ะแต่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานแล้วก็วิทยาศาสตร์พื้นฐานแทนค่ะ
ค่ะก็น้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากเสริมทักษะทางด้านภาษาญี่ปุ่นอย่างเข้มข้นเนี่ยถือว่าสายศิลป์ญี่ปุ่นของโรงเรียนเราเป็นทางเลือกที่ดีที่ดีๆอย่างหนึ่งเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราเรียนเข้มข้นแบบนี้ มันจะเพียงพอสำหรับการยื่นสอบแพทในมหาวิทยาลัยไหมคะพี่ข้าวหอม
ค่ะหลักสูตรภาษาญี่ปุ่นของ Triam Udom นะคะก็คุณครูเนี่ยจะสอนถึงระดับ เอ็น สี่ หรือว่าเทียบเท่าข้อสอบ แพท เจ็ดจุดสาม เลยทำให้น้องๆเนี่ยสามารถนำไปสอบ แพท ได้จริงค่ะแต่ว่าก็แนะนำให้น้องๆไปศึกษาเพิ่มเติมจะเป็นประโยชน์กับตัวน้องมากขึ้นนะคะแต่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าคุณครูเนี่ยปูพื้นฐานให้แน่นมากๆเอาไปต่อยอดได้ไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าคุณครูของเราเนี่ยก็มีการปูพื้นฐานก็มีการปูพื้นฐานมาอย่างดี แต่ถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะยื่นสอบแพทในมหาวิทยาลัย ก็ควรจะอ่านทบทวนเองเพิ่มเติมด้วยอ่ะแล้วเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมีน้องๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแพทมันคืออะไรคะพี่ข้าวหอม
แพทนะคะก็จะเป็นข้อสอบที่เราใช้ยื่นมหาลัยประเทศไทยนะคะก็จะมี แพท เจ็ด เป็น แพท ภาษานะคะส่วนของภาษาญี่ปุ่นจะเป็น แพท เจ็ดจุดสาม ค่ะ
อ่าเหมือนที่พี่ข้าวหอมพูดเนาะว่าเรียนในห้องเรียนเนี่ยเพียงพอเพราะว่าครูของเราเนี่ยปูพื้นฐานมาดีแล้วแต่ว่าถ้าน้องๆไปเรียนข้างนอกด้วยน้องๆก็จะได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้ติดไม้ติดมือมาด้วยเนาะอ่าพูดขนาดนี้แล้วก็อยากจะให้พี่นานาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการปรับตัวดีกว่าอ่าปรับตัวเข้าสายสิ่งญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวยากไหมคะเพิ่งมาเป็นที่ยูแปดสามเนาะ
ค่ะก็บอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆแบบมาจากหลากหลายจังหวัดมากอย่างเช่นเพื่อนในกลุ่มเราใช่ไหมก็จะมีมาจากแบบขอนแก่นบ้างอยุธยาบ้างส่วนตัวเราเองก็มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะคือทุกคนจะแบบเปิดใจแบบทำความรู้จักกันแล้วก็ friendly แบบอยู่กันอบอุ่นมากๆค่ะ
ค่ะก็ถือว่าสายศิลป์ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากๆเลย น้องๆคนไหนเนี่ยที่กังวลในเรื่องของการปรับตัวก็ถือว่าหมดกังวลกันได้เลยค่ะอันมาถามกันต่อที่พี่ข้าวหอมค่ะ อยากจะให้พี่ข้าวหอมเนี่ยช่วยรีวิวบรรยากาศในห้องเรียนให้เราฟังหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในห้องเรียนศิลป์ญี่ปุ่นของเรานะคะก็อย่างที่นานาบอกเลยเนาะเราจะมีเพื่อนมาจากหลากหลายจังหวัดมากทำให้เป็นสังคมที่หลากหลายแล้วก็เปิดกว้างมากๆเลยแล้วเพื่อนๆของเราเนี่ยเวลาเรียนก็เรียนเล่นก็เล่นทำให้เราไม่เครียดเรื่องเรียนแล้วก็ไม่ติดเล่นมากเกินไปด้วยค่ะ
อ่ามีเพื่อนๆก็คือมีกำลังใจเนาะแล้วก็ยังสั่งช่วยกันเรียนช่วยกันทำกิจกรรมเพราะว่ากิจกรรมในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยมีเยอะจริงๆค่ะน้องๆอ่าพูดถึงกิจกรรมแล้วเราพูดถึงเรื่องบรรยากาศในห้องเรียนกันไปแล้วเราพูดถึงเรื่องนอกห้องเรียนกันบ้างดีกว่าค่ะหญิง
ค่ะก็มาถามพี่ๆกันดีกว่าค่ะว่ากิจกรรมภายในสายการเรียนของเราเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นมากไหมคะ
อยากจะถามพี่นานาเนาะว่าให้แบบขายกิจกรรมในสายได้ไหมคะกิจกรรมที่แบบว่าสายอื่นเนี่ยก็ไม่มีเนาะ
ค่ะก็บอกก่อนเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆของสายการเรียนเรานะคะ นั่นก็คือการแสดงโซรันค่ะ โดยการแสดงโซรันเนี่ยเป็นการแสดงของชาวประมงที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วพวกเราเนี่ยก็นำมาปรับใช้ให้มันแบบสนุกยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีการแบบประยุกต์เอาวัฒนธรรมเข้ากับกิจกรรมภายในสายการเรียนนะคะและน้องๆคนไหนเนี่ยที่เป็นสายกิจกรรมสายศิลป์ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าแบบมีทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็มีทั้งเรื่องกิจกรรมนะคะอันเรามาถามพี่ข้าวหอมกันต่อค่ะพี่ข้าวหอมคะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นประธานสายศิลป์ญี่ปุ่นเรามีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในสายบ้างคะ
กิจกรรมในสายศิลป์ญี่ปุ่นของเรานะคะ บอกเลยว่าสนุกมากๆแน่นอนค่ะน้องๆ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยยังเป็นตัวที่สร้างสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในสาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นประสบการณ์ที่เราสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ด้วยค่ะ
อ่ากิจกรรมก็ถือว่าเป็นได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความสนุกสนานแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้ทั้งความสัมพันธ์จากข้ามรุ่นกันไปเลยรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ข้ามห้องเลยเนาะเพื่อนต่างห้องเพื่อนต่างสายกันไปเลยค่ะอ่า
ใช่ ค่ะงั้นตอนนี้เราก็พูดถึงเกี่ยวกับพวกบรรยากาศในห้องเรียนสังคมหรือว่าการเรียนในห้องเรียนไปแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบเข้ากันสักหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะเหมือนที่น้องๆรู้กันเนาะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบวันเองอะพี่ๆเนี่ยช่วยให้คำแนะนำน้องๆได้ไหมคะว่าควรจะไปเน้นตรงไหนดีคะอ่านตรงไหนถึงจะ ตรงจุดเลยอะเริ่มจากพี่นานาละกันค่ะ
ค่ะก็เราแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยให้เก็บเอ่อวิชาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าสองวิชาเนี้ยเป็นสองวิชาที่แบบใช้คะแนนเยอะมากๆค่ะ
ค่ะแล้วพี่ข้าวหอมล่ะคะ
อย่างที่นานาบอกเลยเนาะว่าเราอยากให้น้องๆเก็บวิชาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ส่วนวิธีที่เราคิดว่า work เนี่ยก็คือการทำแบบฝึกหัดหรือว่าทำข้อสอบเก่าค่ะจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะก็คำแนะนำจากพี่ๆนะคะคือให้น้องๆเนี่ยเก็บวิชาที่ใช้ในการสอบเข้าค่ะคือภาษาไทยสังคมแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็อาจจะทำโจทย์ทำโจทย์ด้วยเนาะเพื่อไม่ให้ตื่นสนามสอบกันด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าการทำโจทย์เนี่ยก็เหมือนเป็นการเราไปลองทำข้อสอบในห้องสอบจริงๆเลยเนาะเพราะว่าการทำโจทย์เนี่ยนอกจากนั้นนะคะน้องๆก็จะได้รู้ว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดอะไรแล้วก็เอาข้อผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยมาแก้ได้ด้วยอีกค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยเราก็พูดถึงในเรื่องของข้อสอบกันนะคะปูปลาเนี่ยปีนี้นะก็ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างพิเศษเพราะว่าเวลาในการสอบของเราเนี่ยลดลงค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะทำให้ข้อสอบเวลาของเราเนี่ยลดลงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะน้องๆ
ใช่ค่ะก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้กลับบ้านกันเร็วขึ้นนะคะก็เอ่อข้อสอบก็จะมีการปรับแปลงตามความเหมาะสมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องข้อสอบ เราพูดถึงเรื่องวันสอบกันดีกว่าค่ะ วันสอบนะคะน้องๆ เรามีสอบกันในวันที่ หก มีนาคมนะคะ แล้วก็มีการรับสมัครสอบในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ
ค่ะน้องๆ เนี่ยก็อย่าลืมติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Triam Udom dot ac dot th กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะอะ มาให้พี่นึกถึงย้อนถึงตอนตอนนู้นดีกว่าค่ะหญิงตอนที่ก่อนจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาใหม่ๆเนาะแบบหนึ่งเดือนสองเดือนก่อนสอบอะพี่ๆมีวิธีในการปลุกไฟยังไงคะใช่แบบว่าบอกไฟว่าตื่นตื่นหรือเปล่า
อ่างั้นให้พี่ๆ
อ่าไม่ใช
เนี่ยช่วยรีวิวกันสักหน่อยดีกว่าเริ่มที่พี่นานาก่อนเลยค่ะ
่ อ่า
ค่ะก็บอกก่อนเลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นโซเชียลมากๆ เราก็จะติดตามแบบคนที่มีเป้าหมายที่จะเข้าเตรียมอุดมเหมือนกัน แล้วเราก็จะได้เห็นว่า เอ้ยวันนี้เขาแบบอ่านหนังสือไปถึงขนาดไหนแล้วเขาทำโจทย์ไปเท่าไหร่ คือมันจะทำให้แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องฮึดสู้เหมือนกันค่ะ
อืม อ่าแล้วพี่ข้าวหอมล่ะคะ
สำหรับเรานะคะ ถ้าเกิดน้องๆ เนี่ยหมดไฟก็อยากให้นึกถึงทุกอย่างที่เราทำมาเนาะว่าถ้าเราทิ้งมันไปตอนนี้เนี่ยเราจะเสียดายขนาดไหน แล้วก็อยากจะให้น้องๆ กลับไปมองเป้าหมายของตัวเองค่ะ แล้วก็กลับไปทำเป้าหมายให้สำเร็จค่ะ
ค่ะก็พี่ๆ เนี่ยก็แนะนำให้น้องๆ หาแรงบันดาลใจ แล้วก็มองเป้าหมายของตัวเองไว้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากพี่ๆเนาะน้องๆเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้เนาะแล้วนอกจากนั้นก็อาจจะมีเช่นแบบน้องๆอาจจะทำ planner ไหมให้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราควรอ่านจะถึงตรงนี้เพื่อให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่ามีวิธีหลากหลายให้น้องๆ เนี่ยได้ไปเลือกปรับใช้กันเลยอ่ะและตอนนี้เนี่ยเราก็พูดคุยกับพี่ๆ มาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่า
เราก็จะมีแบบอะไรสนุกๆ มาให้พี่ๆ ได้เล่นกัน
นั่นก็คือเกมนั่นเองค่ะน้อง
อ่าสำหรับเกมนี้นะคะมีชื่อว่า
ๆชื่อว่า
สามคำต้องทำได้ค่ะ
อ่าสามคำต้องทำได้นะคะน้องๆบางคนฟังเราก็อาจจะรู้เลยค่ะหญิงว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยังไงแต่ว่าเรามาอธิบายกติกาเล็กๆน้อยๆกันดีกว่าค่ะ
ค่ะก็สำหรับเกมของเรานะคะ เราจะให้พี่คนนึงเนี่ยเป็นคนถือภาพแล้วก็ทายว่าภาพนี้เนี่ยคืออะไร ส่วนพี่อีกสามคนเนี่ยจะเป็นคนใบ้คนละคำนะคะ พอวนครบสามคนเนี่ยก็จะให้พี่ที่ถือภาพเริ่มทายได้ค่ะ
อ่ะงั้นเรามาเริ่มจากพี่ข้าวหอมก่อนละกันค่ะหญิง
ค่ะ อันนี้ภาพของพี่ข้าวหอมนะคะ
อ่างั้นเริ่มที่หญิงละกันให้หญิงใบก่อน
อ่ะอยู่ที่ Triam Udom ค่ะ
Triam Udom อ่ะแล้วก็นานาละกันค่ะ
เอ่อมีน้ำค่ะ
น้ำอ่ะอย่างปาก็มีหลังคาค่ะพี่ข้าวหอม
อ่ะว่าไงบ้างคะพี่ข้าวหอม
ก็น่าจะเป็นสระน้ำคูบัวหรือเปล่าคะ
สระน้ำคูบัว
ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดเดียวค่ะใกล้ๆสระน้ำคูบัวเลยค่ะ
ศาลาปิ่นหทัยค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะโอ้โหก็ถือว่าพี่ข้าวหอมเนี่ยก็มีอยู่ใกล้ๆเลยเนาะศาลาปิ่นหทัยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเลยค่ะหญิง
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งจะอยู่คู่กับสระน้ำคูบัวของเรานั่นเองค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะมากันที่รูปถัดไปดีกว่าค่ะของพี่นานาค่ะ เห็นปะ อ่า
เชื่อ
อ่ะงั้นรูปนี้เนี่ยให้พี่ข้าวหอมเริ่มใบ้ก่อนละกัน
ร้อนมาก
ร้อน
อืมเป็นน้ำค่ะ
น้ำอืมแช่ค่ะแช่อ่า
อืม
อะไรคะพี่นานา
ออนเซ็นเหรอ
อ่า
ใช่แล้วค่ะ รูปนี้ก็คือออนเซ็นนั่นเอง
ออนเซ็นนั่นเองค่ะใช่ค่ะออนเซ็นก็คือเหมือนเป็นบ่อน้ำร้อนของประเทศญี่ปุ่นเนาะหญิง
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟนะคะ มันก็จะแบบทำให้มันมีความร้อนมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะเพราะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังใช้กับชุดยูกาตะด้วยนะคะน้องๆน้องๆหลายคนก็คงจะรู้แล้วเนาะว่าชุดยูกาตะเนี่ยก็คือชุดที่ใช้เวลาหน้าร้อนเนาะเอาไว้มาแช่ออนเซ็นอะไรแบบนี้กัน
ใช่ค่ะ อันมากันต่อที่รูปของพี่ข้าวหอมเลยดีกว่า
อ่ารูปนี้
งั้นเดี๋ยวให้ปูปลาเริ่มใบ้ก่อนละกัน
ได้ค่ะเป็นรูปปั้น
อ่าพี่นานาค่ะ
ก็อยู่ที่ Triam Udom ค่ะ
Triam Udom
คนก่อตั้ง
คนก่อตั้ง
รูปปั้นหม่อมหลวงปิ่นหรือเปล่าคะ
อ่า
ใช่แล้วค่ะซึ่งรูปนี้เนี่ยก็คือรูปปั้นของพระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆเดินเข้ามาในโรงเรียน Triam Udom ศึกษาเนี่ยน้องๆก็จะเจอเลยเนาะหญิงเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโรงเรียน Triam Udom ศึกษาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ และหม่อมหลวงปิ่นของเราเนี่ยก็ยังมีแบบชื่อของเขายังอยู่ในเพลงโรงเรียนของเรากันอีกด้วยนะคะ
นั่นก็คือเพลงปิ่นหทัยนั่นเองค่ะน้องๆอามากันที่รูปถัดไปของพี่นานาละกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากพี่ข้าวหอมละกันเนาะ
เป็นอาหารค่ะ
เป็นอาหาร
เป็นเส้นค่ะ
เป็นเส้นอ่ะแล้วก็เป็น ร้อนละกันค่ะร้อน
อืม
ค่ะอ่าเริ่มทายได้เลยค่ะ
ราเมงเหรอคะ
ราเมงอ่าใช่ไหมคะน้อง
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นอาหารที่แบบขึ้นชื่อมากๆอย่างหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลย
ๆใช่แล้วค่ะแล้วราเมงเนี่ยก็ยังมีจุดกำเนิดที่แตกต่างกันไปตามจังหวัดในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยเนาะหญิง
ใช่ค่ะ อย่างแบบรสเต้าเจี้ยวเนี่ยเขาจะแบบมีกำเนิดที่ไหนคะปูปลา
ที่เมืองเอิม
ที่เกาะฮอกไกโดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะหญิงอ่า
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ กับอาหารต่างๆของประเทศญี่ปุ่นของเรา
ใช่แล้วค่ะงั้นพี่หอมอีกสักรูปแล้วก็พี่นาอีกสักรูปกันดีกว่าค่ะหญิง
ค่ะมาค่ะ รูปต่อไปของพี่ข้าวหอมค่ะ
อ่ารูปนี้งั้นให้พี่นานาใบ้ก่อนละกันค่ะ
ค่ะก็มีสองสี
อ่าแล้วก็ติดค่ะติดติด
สัญลักษณ์ค่ะ
อ่าสัญลักษณ์แล้วก็ที่มีสองสีอะค่ะแล้วก็ติดไว้
ใช่พระเกี้ยวหรือเปล่าคะ
พระเกี้ยวอ่าใช่แล้วค่ะพระเกี้ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์เหมือนที่หญิงบอกเลยนะเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียน
ใช่ค่ะ
Triam Udom ศึกษานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็จะติดไม่เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงจะติดทางอกด้านซ้ายเป็นสีเงินเหมือนกับพี่ๆทั้งสี่คนเลย ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะติดทางอกด้านขวาเป็นสีทองค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะงั้นมาต่อกันที่รูปสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ รูปนี้ค่ะ อ่า
งั้นเดี๋ยวให้พี่ๆเนี่ยเริ่มใบ้กันเลยค่ะ ให้พี่ข้าวหอมใบ้ก่อนละกัน
อยู่ที่โดมทองค่ะ
โดมทอง
อืม เป็นแผ่นค่ะ
เป็นแผ่นอ่าไส้ค่ะ
อ่า
อะไรคะพี่นานา
ค่ะเริ่มถ่ายได้เลยค่ะ อ่ะงั้นเราใบ้เพิ่มให้พี่นานากันสักนิดนึงดีกว่า
ได้เลยค่ะหญิง
อืม เป็นแบบรูปทรงกลวยค่ะ
ทรงกลวย ใช่แล้วค่ะ ทรงกลวยแล้วก็แบบมีเป็นของข้าวของหวานเลย
คือมันแบบมันรู้อะแต่ว่า <laughs> นึกชื่อไม่ออก
นึกชื่อไม่ออกอ่ะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราเฉลยเลยละกันค่ะ
ได้ค่ะงั้นก็คือเครปนั่นเองค่ะอ่าทำไมเราถึงเรียกเครปคะหญิง
ใช่แล้วค่ะซึ่ง ใช่ค่ะ เพราะว่าเครปเนี่ยก็เป็นแบบอาหารที่เอออร่อยมากอย่างหนึ่งเลยนะคะ แบบโดมทองของเราเนี่ยก็มีขายเป็นที่เดียวที่แบบมีขายเครปด้วยเช่นกัน
เราก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เนาะอาหารของเด็ก Triam Udom เลยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ และตอนนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะกับช่วงเกมของเรา
อ่าใช่แล้ว แต่ว่าไลฟ์ของเราไลฟ์ของเรายังไม่จบแค่นี้ค่ะหญิง
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากไลฟ์สัมภาษณ์ของพวกเราทั้งสองคนเนี่ย ก็ยังมีรายการอยู่อีก สอง รายการด้วยกันค่ะ คือรายการ Chilling from Home ของชมรมดนตรีสากลค่ะ
แล้วก็รายการฮิคารุนาระนะคะ จากชมรมการ์ตูนนั่นเองค่ะ
ค่ะ และหลังจาก สอง รายการนี้นะคะ ยังมีเป็นไลฟ์สดสัมภาษณ์ของสายวิทย์คณิตรอบที่ สอง กันอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะดังนั้นน้องๆเนี่ยก็ปักหน้าจอรอหน้าไลฟ์กันเลยค่ะ
อ่าก่อนที่จะจากน้องๆไปเนี่ย เราให้น้องเราให้แบบพี่ๆให้กำลังใจน้องๆกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
เริ่มจากพี่นานาละกันค่ะ
ค่ะก็เราก็อยากจะบอกว่าคือมันก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วใช่ไหมก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยใช้เวลาในส่วนตรงนี้เนี่ยให้คุ้มค่ะแล้วก็มันจะทำให้ตอนที่เราไปสอบแล้วพอผลออกมาแล้วจะไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วพี่ข้าวหอมล่ะคะ
ค่ะ ก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบ วันนะคะ เราอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือ แต่ว่าก็อย่ากดดันตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอ และก็อยากจะบอกน้องๆว่า อยากล้างจานให้ใช้ซันไลท์แต่ถ้าอยากเจอคนรู้ใจให้มาเข้าสินยี่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ถือว่ามีการโปรโมทสายศิลป์ญี่ปุ่นเข้าไปในตัวเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะสายสิงยี่เนี่ยก็ถือว่ามีคนรู้ใจอยู่แน่นอนนะคะน้องๆ
ใช่ค่ะอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้พี่ๆฝากช่องทางการติดต่อให้น้องๆกันสักนิดนึงค่ะ
เผื่อน้องๆเนี่ยมีแบบว่าคำถามเนาะอยากจะถามเกี่ยวกับสายศิลป์ญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะแบบว่าอยากคุยกับพี่ๆเป็นการส่วนตัวนิดนึงนะก็ให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะของเราก็จะชื่อ Patita and Friends ค่ะ
ของเรานะคะ ข้าวหอม พี อาร์ เอส ค่ะ
ค่ะก็น้องๆ คนไหนเนี่ยมีคำถามสงสัยก็สามารถทักพี่ๆไปหลังไมค์กันได้เลยนะคะ
หรือว่าถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยเกี่ยวเกี่ยวกับงาน Open House นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับโรงเรียน Triam Udom ศึกษาของเราเนี่ยก็สามารถทักมาถามพี่ๆทั้งสองคนได้เหมือนกันเนาะที่
ค่ะที่แอดยอหญิง underscore สุวารีค่ะ
แล้วก็ พี พี อาร์ ไอ เอ็ม เอช ไอ เค นะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆ คนไหนเนี่ยที่มาดูไลฟ์ของเราแล้ว อยากจะฝากอะไรถึงพวกเราหรือว่าเป็นการเช็คอินเนี่ย ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กของเรากันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แฮชแท็ก Triam Udom Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ และแฮชแท็กเตรียม โอ พี เอช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามานิดนึงไหมกันคะหญิง เรามาให้พี่ๆเนี่ยช่วยให้สามคำเกี่ยวกับสายศิลป์ญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะ
อ่าเป็นการโปรโมทไปในตัวนะคะ เอาเริ่มจากพี่นานาก่อนเลย
ขอสามคำที่แบบปังๆให้กับสายศิลป์ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะเอ่อสนุกเรียนดีปังค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วพี่ข้าวหอมนะคะ
อบอุ่นเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นสามคำที่เห็นถึงความอบอุ่นเห็นถึงความจริงใจต่อกันเลยเนาะหญิง
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆ ก็ได้รู้จักกับเกี่ยวกับสายศิลป์ญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วก็ถ้าน้องๆ เนี่ยมีคำถามสงสัยก็อย่างที่เราบอกไปเนาะสามารถทักกันมาได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีน้องๆ
อ่ะ
สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเราแบบมาดูตั้งแต่ต้นยันจบไม่ทันทำยังไงดีคะ
เรานะคะมีบันทึกไลฟ์ไว้นั่นเองค่ะอยู่ที่เว็บไซต์นี้เนาะเว็บไซต์ open house dot triamudom dot ac dot th นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ น้องๆ สามารถดูย้อนหลังได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ดูได้ทุกๆวันเลยนะคะเผื่อน้องๆมีอะไรเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะถามได้เนาะ
อ่ะก่อนจะแบบลาจากกันไปเนี่ยเรามาแอคท่ากันสักนิดนึงดีไหมคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้แคปรูปภาพของเรา
ได้เลยค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปลงโซเชียลมีเดียต่างๆได้
อ่าน้องก็อาจจะไม่รู้เนาะว่าเอ๊ะแบบไม่รู้จะลงอะไรงั้นเรามาแชะสักรูปกันดีกว่าค่ะหญิง
อ่าได้ค่ะงั้นเรามาทำเป็นแบบรูปดอกไม้กันสักนิดนึงดีไหมคะ
ได้เลยค่ะอ่าเพราะว่าดอกไม้เนี่ยดอกอะไรคะหญิง
อ่าดอกซากุระนะคะแบบเป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อของประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะงั้นเรามาทำท่านี้เลยละกัน
อ่า ใช่แล้ว ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวปานับแล้วกันเนาะอ่าอิจินิซาน อ่าถือว่าได้ดอกซากุระไปแล้วเนาะพูดถึงซากุระกันบ้างดีกว่าค่ะหญิง
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อของประเทศญี่ปุ่น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นดอกไม้ประจำชาตินะคะ
อ่าน้องๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วดอกอะไรคือดอกไม้ประจำชาติคะ
นั่นก็คือดอกเบญจมาศนั่นเองค่ะ
อ่าโอเคดอก
ค่ะก็ถือว่าเราเนี่ยก็ได้ให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับน้องให้กับน้องๆในช่วงท้ายนี้ของเราไปด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็สายศิลป์ญี่ปุ่นไปแล้วเนาะหญิง
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรายการอีกสองรายการและไลฟ์สดสัมภาษณ์ของเรากันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังจะมีสัมภาษณ์สายวิทย์คณิตเนาะเหมือนที่พูดไปแล้ว
ใช่ค่ะอะ ตอนนี้เนี่ยเราก็แบบลาน้องๆกันสักนิดนึงค่ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวปานับอีกรอบแล้วกันเนาะอ่ะอิจินิซันไซโยนาระ
さよなら。